สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่คอยติดตามเพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ น้องฟางเพชรยนต์นะคะ <laughs>
อ้าว ไม่ดีแล้วเหรอ
ไม่มีฉายาดีกว่าดีที่สุดแล้วสำหรับหนู <laughs> วันนี้เราพามาดูรถอะไรคะพี่โอ๊ต
วันนี้จะเปลี่ยน feel เปลี่ยนโหมดกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนมาดูรถกระบะกันบ้าง
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้งานเลยต้องบอกเลย
ใช่และราคาถูกด้วยเนาะ
นะฮะ เป็นรถกระบะนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าเรื่องสมรรถนะของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครเลยแต่เรื่องราคาเนี่ยบอกเลยว่าราคาถูกราคาประหยัด
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้กระบะไว้ใช้งานงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันเลยเนาะพี่โอ๊ตเนาะ
ใช่ครับ ด้านหลังเราสองคนนะครับ นี่เลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็น Mitsubishi ตัว Triton
ใช่แล้วเป็นไททัน
นะเป็น Triton 2.4 GLS Plus นะครับ Mega Cab ปี 2016 ครับ
ค่ะ ปี 2016 อันนี้เป็นสีเทาเนาะ
สีเทาสีเทา
เป็นสีเทานะคะ
บอกเลยคันนี้สวยคันนี้สวยรถมือเดียว
รถมือเดียวเลยใช่ไหมคะ
รถมือเดียวแล้วก็จัดทรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยลองมาดูเนี่ยจัดคือเรียกได้ว่าพร้อมลุยเลย
นี่ ใช่ไหม
นะใครที่แบบว่ามีบ้านมีสวนมีนาแบบถนนลูกรังอะไรเงี้ยถึงตัวรุ่นตัวนี้มันจะเป็นตัวขับ2แต่ว่ามันก็
ค่ะ พละกำลังเหลือๆเลยใช่ไหม
พละกำลังยังเหลือๆอยู่นะ อย่างฟางที่บ้านนี้ก็คืออยู่สวนใช่ไหมอยู่ที่ตราดที่จันทร์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่สวน
ไม่ใช่สวนตาดแต่สวนจตุจักรได้ไหมอยู่สวนจตุจักรนี่ใช้ได้ไหมคะ
สวนจักร ได้เอาไว้ลุยน้ำ
ใช้ได้ใช่ไหม
ได้เอาไว้ลุยน้ำท่วมนะนี่ดีดนะ
<laughs> วันนี้ดีดมากบอกเลยได้10คลิปวันเนี้ย
จริงป่ะ
ใช่
อ๋อกินอะไรไปเมื่อเช้า
ถ่ายได้ยาวๆ กินกาแฟ
กินกาแฟไม่ต้องบอกยี่ห้อนะหรือบอกดี
เดี๋ยวขายดีใช่ไหม
เดี๋ยวขายดีดีจริงตั้งแต่เช้าแล้ว
เออหนูกินยี่ห้ออะไรไม่หยอดตู้หน้าบริษัทนี่แหละ
อ๋อยี่ห้อนี่
เบอร์ดี้เอ้ยไม่ใช่
ไปขายโฆษณาให้เขาอีกแต่ดีจริง
<laughs> โฆษณาเข้าได้นะคะ
<laughs> อ่ะกลับมาดูรถกันหน่อยกาแฟเดี๋ยวค่อยขายนะก็คันนี้เป็นตัวปี
ค่ะ
16 ก็ถือว่าไม่เก่ามาก
ค่ะ ใช
นะแล้วก็ตัวรถอะไรสภาพนี่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน
่ จัดองค์ทรงเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อย
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาของเขาหน่อย
ค่ะ
นะฮะก็คือกระจังหน้าไฟหน้าเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะของตัวมิตซูบิชิ
ค่ะ ไทไททันใช่ไหม
นะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นี่คือใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
ค่ะใหญ่มากเลยนะใหญ่ใหญ่มาก
โคมใหญ่เลยใช่โคมใหญ่นะครับแล้วก็พวกไฟสูงไฟเลี้ยวเนี่ยคือ built-in อยู่ตรงนี้มาแล้วไอ้ตรงแถบส้มๆนี่คือไฟเลี้ยวเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อส้มๆนี่คือไฟเลี้ยวแต่ว่านี้ไฟสูงไฟต่ำก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่นะ ใช่ไฟลงไฟหรี่เนี่ยอยู่ตรงนี้หมด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กระจังหน้าคันนี้ก็คือเป็น part เดิมตรงรุ่นของเขานะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย
โอ้ยสวยมากเลยนะไม่มีรอยมีอะไรเลย
ใช่ริ้วรอยน้อยนะครับริ้วรอยน้อยเพราะว่ารถคันนี้น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้ใช้ลุยกลางคืนอะไรเยอะบางทีหรือวิ่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าวิ่ง เยอะๆพวกกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมในหินเหิน
มันจะเป็นรอยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นรอยง่ายนะฮะแต่นี่ก็คือ part เดิมโรงงานนะครับกันชนเนี่ยคือสีเดียวกับตัวรถเลย
ค่ะ ค่ะ
มีไฟตัดหมอกให้ด้วย
ใช่มีไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อย
นะฮะ ถูกต้องนะครับสวยๆเลยนะครับราคาไม่แรงราคาไม่แรงคันนี้
ราคา เท่าไหร่นะ399
สามไม่ข้าม400,000
ใช่ไม่ข้าม 400,000
ไม่ข้าม400,000 ผ่อนคันนี้รู้สึกว่าจะผ่อนอยู่ประมาณสัก
7,000ป่ะ
7,000 7,000 นิดๆอยู่ประมาณนี้สำหรับลูกค้าแบบเงินเดือน
7,000 นิดๆไม่เกินนี้เนาะ
15,000 ก็ซื้อคนเดียวจบ
ใช่แล้วค่ะ
นะคันนี้นะเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวจบ
ใช่
นะอ่ะมาดูกันต่อ
คิ้วซุ้มล้อได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคันนี้ก็คือจัดทรงมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมลุยอันนี้คือมีการดีดยกสูงขึ้นอีก2นิ้ว
อ่า
นะได้ล้อแม็กของเรขอบ16โอบรัดด้วยยางฮันคุก
โอ้โห
นะฮะนี่ให้ดูเลย
เท่เท่มาก
พร้อมลุยพร้อมลุยนะครับ
พร้อมลุยจริง
นี่ช่วงลงช่วงล่างซุ้มล้อนี่บอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีสนิม นะไม่ได้เอาไปลุยน้ำท่วมมาหรือไปจอดจมน้ำเนี่ยไม่มี
ใช่เพราะอย่างที่เราการันตีโครงสร้างเนาะว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ
ถูกต้องไม่มีเลยเพราะว่าเราหาไม่เจอ
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่มีจริงๆใช่ค่ะ
ไม่มีจริงๆการันตีการันตี ตั้งแต่ขายรถมานะ
ทำไมคะ
ไม่มีลูกค้าบ่นเรื่องโครงสร้างผุอะไรพวกนี้ไม่มีเลย
ขายรถมากี่ปีละ
อยู่ที่นี่มา
ครับ
บริษัทเปิดมา23ปี
อ่า อยู่มา3 ปี
อยู่มา3ปี
<laughs> ว่าละ
<laughs> ไม่รู้มุกอีกอ่ะต่อ
กระจกมองข้าง
มีไฟเลี้ยวเห็นไหม
ได้เป็นโครเมียม
ใช่ตัวกรอบเป็นโครเมียม
ครอบสวยๆเลยแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย
ถูกต้องบันไดข้างนี่ก็ใหญ่ๆหนาๆแบบแข็งแรงแบบนี้นะ
ใช่ค่ะอันนี้มันเดิมหรือว่าเขาทำเพิ่มมาให้คะ
มันมากับรถเลย
มากับรถเลยเหรอแบบนี้เลยใช่ไหม
นี่นะฮะแข็งแรงทนทาน
อืม
แข็งแรงทนทานแน่นอน
ค่ะ
นะครับคันนี้มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม
เป็นโครเมียมภายในจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเทาอันนี้เป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ
นะ สีดำ ใช่ นี่ ใช่นะเมกะแคปนั่นเอง
เมกาแคป
เมกะแคป นี่
ได้เป็นเบาะผ้านะคะ
เป็นเบาะผ้า
เบาะผ้าในส่วนของเบาะแคปจะได้เป็นเบาะหนัง
ใช่ นะฮะ เบาะก็
เขามี option อะไรบ้างอ่ะพี่โอ๊ตอ่ะเดี๋ยวหนูลองไปสตาร์ทเครื่องดูดีกว่า
ไป ตาร์ทให้หน่อยแล้ว
มี option อะไรให้บ้างสำหรับคันนี้
นะ เบาะเขานี่ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับไซระตัวผมมันก็โอบรัดอยู่เหมือนกันเหยียบคลัตช์ด้วยนะ
ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยใช่ไหม
ใช่รถรุ่นใหม่ๆนี้ต้องเหยียบคลัตช์
โอ้ขาสั้น
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก
อ้าวเหรอ
แล้วก็กดสตาร์ทนะ
อืม
นี่โอ้เสียง
อ๋อนี้มีจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่
แล้วเหมือนจะมีกล้องถอยด้วยนะคะใช่ไหม
มี ใช่ลองเหยียบให้ดูเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก
มีกล้องถอยด้วย ขยับ
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก เจอไหมเจอก้านไหม
เออกั้นอยู่ไหนอะ อีกนิดขาสั้น
ไปเพิ่มความสูงซะเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกกดลงไป ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
กด ลงนี่กดลง
อืม
แล้วก็ผลักไปซ้ายสุด
อ๋อ
นี่กล้องนี่เราสอนขับรถกันสดๆเลยนะ
<laughs>
นี่
อันนี้มีกล้องถอยให้แล้ว
ใช่ มีกล้องถอยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับตัวกล้องถอย
ใช่
นะ
แอร์ก็ยังเป็นแบบอนาล็อกเนาะ
แอร์เย็นนะ แอร์เย็น
แอร์เย็นจริง
แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็น
แอร์เย็นค่ะ
ไม่แพ้โตโยต้าเลยบอกเลยนี่เปิดขนาดเราเปิดประตูนะแอร์รู้สึกความฉ่ำ
แอร์เย็นใช
นะค่รับวิทยุจอนี่ก็ touch screen
ค่ะ
นะเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยก็ไม่ย้วยนะครับเป็น uni-train นะครับตัวพวงมาลัย
ไม่ย้วย
นะครับ
นี่มีช่องเสียบ USB ให้ด้วย
ใช่มีที่จุดบุหรี่ต่างหาก
ค่ะ
นะครับเสียบ USB ได้
ถือว่าถ้าลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานเนี่ยก็ ประหยัดไปเยอะเลยเนาะสำหรับราคานี้นะแล้วก็เน้นใช้งานจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ลูกค้าที่เอาไปใช้งานเพราะป้ายแดงมันก็อยู่ประมาณ 7-8 แสนนะตัวเนี้ยแต่มันหายไปก็เท่าตัว
อ๋อ7-8 แสน หายไปเยอะเลยครึ่งๆเลยเนาะ
ใช่หายไปเยอะ ใช่
แล้วสภาพถือว่ายังใหม่อยู่เลยภายในนี่ไม่มีช้ำเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะที่บังดงที่บังแดดพวกอุปกรณ์ในรถเนี่ยคือไม่ได้มีชำรุดอะไรเลยอันนี้มีที่ซ่อนตังค์
ใช่ <laughs>
ที่ซ่อนตังค์
คลิปนี้แหละซ่อนไม่ได้แล้วรู้หมด
เขารู้หมดแล้ว
ใช่
นะไหนลองดูด้านหลังกันหน่อยไหนลองฟังนี่เปิด
ด้านหลัง
ลองขึ้นมานั่งดิ มีอะไรไหมไม่มีนี่หาอะไรหาที่ซ่อนตังค์
ไม่มี <laughs> โอ้ยกว้างอยู่นะ กว้างเลยแหละ
นั่งเข่าก็เหลืออยู่นิดนึง
เหลืออยู่
นะแต่ด้วยตัวรถของตัวแคปจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลานั่ง
เขาเน้นไว้เขาไม่ได้ให้คนนั่ง
เข่า เขาไว้ขนของ
ใช่เขาให้ขนของ
เอาจริงๆพวกรถแคปเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ให้คนนั่งนะ
ใช่ค่ะ
ไว้วางของภายใน
ถูก
นะ ก
แต่นี่ก็ถือว่ากว้างวางของได้อะไรได้
็ แล้วก็บุเป็นผ้ามาเนาะ
ใช่แล้ว
คันนี้ต้องบอกเลยว่าภายในที่เห็นเนี่ยคือรถคันนี้ตอนเข้ามา มันไม่ได้ไปปรับสภาพไปเยอะนะ
ค่ะ
เบาะที่เห็นนี่ก็คือสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมหมดเลยโครงสร้างเดิมแล้วก็เนี่ยดูอย่างตัวประตูแคป
ภาพเดิม
หัวน็อตนะครับ
หัวน็อตใช่ไหม
ใช่ไม่มีขยับนะไม่มีรอยบล็อกไขอะไรพวกนี้ไม่มีถลอกนะครับโครงสร้างเดิมเนี่ยพวกเหลี่ยมโครงสร้าง
ค่ะ
body เนี่ยตัวชาย body ด้านล่างอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถือว่า สวยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็อย่างตัวตะเข็บนี่โอ้โหคมหรือจะคมยังไง เห็นไหมเห็นตัวเม็ดอาร์คไหม
อ๋อ อันนี้
คมมาก
ลูกค้าบางท่านไม่รู้ว่าเม็ดอาร์ตเนี่ยมันคือรอยอะไรคะพี่โอ๊ต
มันเป็นรอยที่เราเอาตะเกียบไปกด
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นรอยหุ่นยนต์
ก็คือมันเป็นการประกอบ
การประกอบ
เดี๋ยวนี้คือเขาประกอบแล้วเขาจะใช้ robot เคยเห็นนะ
อืม
แล้วเขาก็จะแผ่นเหล็กประกบเขาจะเชื่อมโดยการใช้ robot ยิง
อ๋อเป็นเลเซอร์ยิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นยิงมันก็จะเห็นเป็นตัว ตัว dot เม็ดอาร์คแบบนี้
ตัว ใช่แต่ถ้าเกิดลูกค้าเห็นโครงสร้างแบบเนี้ยก็คือเดิมแน่นอน
ใช่
ถ้าเกิดลูกค้าแบบไปดูรถที่อื่นหรือแบบที่เพชรยนต์หรือที่ไหนที่แบบอุ้ยน้องไม่เห็นมีเม็ดอาร์ตเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะ
คือเดิม ต้องชั่งใจแล้ว
ใช
ถ้าเจ่อลักษณะนั้นต้องดูว่าคือบางทีอ่ะ อาจจะมีเก็บงานสีมาแต่รถอาจจะไม่ได้ชนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันโป๊สีมันหนาอะไรเงี้ยไอเม็ดอาร์คพวกเนี้ยรอยมันจะหายหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ หนาเลย ใช่แล้ว
ต้องดูดีๆ
ใช่
นะครับแล้วก็ต้องเลือก บริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ได้มาตรฐาน
ที่น่าเชื่อถือใช่
อย่างของเพชรยนต์เราเนี่ยรถเรามาตรฐานทุกคัน
ถูกต้อง
นะ โอเคเดี๋ยวไปดับเครื่องแป๊บนึงก่อนจะลมควันละ
เออหนูว่ารู้สึกหายใจไม่ออกอ่ะเนี่ยค่ะช่วงล่างลูกค้าดูได้เลยอันนี้เขาเพิ่มมาให้2 นิ้วใช่ไหมคะพี่โอ๊ต
ใช่
แต่งช่วงล่างยกสูงมาให้จากเดิม2 นิ้วก็คือพร้อมลุยเลย
ใช่ ใช่ครับคือช่วงล่างก็คือเซ็ตมาแบบเอาไว้บรรทุกได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้ว่าจะไปลุยอย่างเดียวนะคือเอาไปบรรทุกของอะไรเงี้ยได้เลยคือสบายถึงจะเป็นตัวรุ่นขับ2ก็เหอะ
อืม อือฮึ
เครื่องยนต์เขากำลังเหลือ
เครื่องยนต์เท่าไหร่2,400 2.4ใช่ไหม
2.4 แต่ได้แรงม้าอยู่ที่181แรงม้าคันนี้
โอ
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
้ เยอะเยอะเยอะ
นะฮะเป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นั่นเอง นะแล้วก็เนี่ยดูอย่างด้านท้ายนะไฟท้ายเดิมกันชนเดิม
อือฮึ ค่ะ
นะแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ติดรถมาก็จะเป็นไฟเบรกดวงสามอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มีกล้อง
มีกล้อง
มีกล้องมือจับเปิดท้ายโครเมียม
ใช่
นะครับ
กระบะ liner ก็สภาพดีอ่ะพี่โอ๊ตลองเปิดนี่กระบะ liner ใช้งานได้ปกติไม่มีช้ำนะคะ
ใช่ นะตัว ถูกต้องนะครับออกมาจากโรงงาน Mitsubishi Motor เลย
อันนี้กระบะเดิมโรงงาน
นะครับ ถูกต้องไม่มีคือเรียกได้ว่าแทบไม่มีรอย
นี่หัวน็อตเนี่ยไม่มีถูกไขเลย
ถูกต้องนะฮะ
เนาะเม็ดอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เม็ดอาร์คยังเห็นชัดๆเลยเนี่ยไม่มีโดนตูดมาอะไรพวกนี้แล้วพวกซีลพวกนี้ก็ซีลมันออกมาจากโรงงานนะ
ค่ะ ใช่ซีลเดิมโรงงาน
ใช่ซีลเดิมโรงงาน นะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะประมาณนี้
ค่ะ
เนี่ยดูเลยพวกสีเสือ นะ เหล็ก
สีเทาเทานี้สวยนะมันเหมือนออกควันเทาควันบุหรี่เนาะมันเทาแบบอ่อนๆใช่
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆเหมือนเทาดำแต่มันยังไม่ดำมาก นะก็ถือว่าสวย
สวยเทาฟ้าฟ้า
นะครับนะ ลองดูฝั่งขวากันนิดนึง
ค่ะ
นะเปิดไงแล้วนี่
<laughs>
นะเนี่ยหัวน็อตเหมือนกันนะครับเห็นไหมเนี่ยฟังสังเกตหัวน็อต่ต่างๆตะเข็บ
ใช
นะครับเนี่ยตรงประตูพวกนี้อันนี้คือรายละเอียดเดิมไม่มีสนิมเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีสนิมเลยนะครับ
สภาพดีมากคันนี้
สภาพดี
มีคันเดียวด้วยนะถ้าใครสนใจนี่
งานเนี้ย ต้องรีบ
รีบรีบเลยอันนี้มีคันเดียวราคา399นะคะลูกค้า
ต้องรีบต้องรีบ ใช่ราคา399 นะครับ
ผ่อนอยู่ ผ่อน7,000นิดๆเท่านั้น
อยู่ประมาณ 7,000 เศษๆนะครับตอนนี้ลดราคาเกือบ
ใช่ ค่ะ
400,000 เพราะว่ามันจะถ้าคิดค่างวดง่ายๆก็แสนละ 2,000
อืม แสนละ 2,000ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็คันนี้เลขไมล์เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์คันนี้ ดับไปแล้ว
น่าจะอยู่ประมาณ200,000
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอาเมื่อกี้หนูสตาร์ทไง
จบกัน ไมล์ 207,000
ไม่207,000
นะครับอันนี้คือไมล์แท้เราขายไมล์ตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราแบบว่าไม่กอไมล์ไม่กลับไมล์
ไม่กอมีไม่เข้ามาเท่าไหร่เราขายเท่านั้นเลย
ใช่ขายตามหน้าไมล์อย่างนี้เลย
ไม่เข้ามา 300,000เราก็ขาย300,000นะคะแต่ส่วนมากไม่มีหรอกของเราคัดเกรดมาอยู่แล้วมากสุดก็200,000กว่าเนาะ200,000 อะไรเงี้ยถือว่าเยอะแล้ว
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เราก็จะเริ่มต้นหลักหมื่นหลักแสนแสนกลางแสนกลางแสนปลายประมาณนี้
อืม
ค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้นะส่วน ฝากระโปรงหน้าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อย
เดี๋ยวฟังเปิดให้
เปิดไหวใช่ไหม
หนักเหรอ อืมอุ้ยเบากว่าโตโยต้าเยอะเลย
พี่ว่ามันเท่ากันนะ
จริงเหรอ
พอๆกัน นะครับอันนี้ก็คือห้องเครื่องรายละเอียดห้องเครื่องนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับดีเซล
ค่ะ
common rail นะครับคันนี้
อ่าฮะ
2.4 ลิตรก็181แรงม้าอย่างที่บอกไป
ค่ะ
นะอันนี้เครื่องยนต์เดิมๆห้องเครื่องตามนี้เลย
ห้องเครื่องเดิม
พวกคานหน้านี่คือชัดเจนเลยนะครับว่า
ๆใช่
เนี่ยพวกรูน็อตอะไรต่างๆรายละเอียดเนี่ยเห็นชัดนะครับอันนี้มันมีตัวแพลสติกแปะอยู่อยากจะดึงมาให้ดูด้านในเหลือเกิน
อ่าฮะ
นะแต่การันตีแล้วว่าไม่โดน
ต้องไข
นะพวก
ไม่โดนแน่นอน
เนี่ยพวกตัวหนังสือเนี่ยยังคมๆชัดๆแบบนี้เลย
ใช่แล้วค่ะเออฝั่งหนูก็ชัด
นะไม่มีทำสี นะครับเนี่ย
หัวน็อตเนาะ
หัวน็อตเห็นไหม น็อตเดิมสติ๊กเกอร์มอก
ค่ะ
มันติดอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็พวกรูน็อตต่างๆนะครับขอบสันฝากระโปรงนี่คือเนียบเลย
อ๋อ ใช
รูปไปนี่คือแบบสีไม่มีแบบกระเทาะอะไรพวกนี้ไม่มี
่ ระวังบาดอีกนะเพราะว่ามันคม
ฮะ
<laughs> เหลี่ยมสันรถไงมันคมรถมันเดิมมันไม่โดนมา
นะ อ่าฮะนะก็ถือเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับไททันคันนี้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
น้องฟาง อ้าวไม่ทำงานเลย
หนูลุ้นอยู่แบบหนีบมือหนู
<laughs>
ก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานเข้าสวนเอาไว้แบบ
ครับ อ่าฮะ บรรทุกของ
ใช้งานบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีงบจำกัดอยากผ่อนแบบสบายๆที่อยากผ่อนประมาณเท่านี้
เน้นบรรทุกอะไรเงี้ย อืม
แจ้งมาได้เลยสำหรับคันนี้เนาะผ่อนอยู่แค่
ครับ
7,000 นิดๆเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ครับ ครับผม
ราคา 399,000 นะคะจัดองค์ทรงเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
ครับ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับต้องการข้อมูลการออกรถอะไรพวกนี้ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลย
ใช่ ค้าขายออกได้ด้วยนะพี่โอ๊ต
อ่า
ออกได้ทุกอาชีพดีกว่า
ฮะ
ใช่ลูกค้าที่แบบ ค้าขายไม่ว่าจะเป็นแผงลอยหรือแบบสัญญาเช่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาเคสมาให้เราคุยให้เราดูแลได้เลย
ครับจะแบบว่าค้าขายแบบไม่มีเอกสารแล้วก็ดันเคสให้ได้นะ
ดันเคสได้
เพียงแค่ปรึกษาเรา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราดูแลเคสให้
ถูกต้อง
นะครับหรือว่าอยากจะมาดูรถคันจริงนะครับก็มาดูได้รถคันนี้จอดที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่ซอย68
อยู่ที่ไหน
แยก 1มีนบุรีค่ะพี่โอ๊ต
ครับผมอันนี้คือสำนักงานใหญ่หรือฝั่งตรงข้ามมิ่งเยื้องซอย95ก็สาขา
ถูกต้อง ใช
2 นะครับเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
่ เปิดทุกวัน
นะครับติดต่อเข้ามาได้
ไม่มีวันหยุด ค่ะ
ครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ถือรายละเอียดตัวแล้วก็ถือครบถ้วนในรายละเอียดนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับช่องทางการติดต่อนะ
ใช่แล้วก็
ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เพจของทางร้านนะครับ
YouTube ใช่
TikTok
TikTok ก็มี
นะครับ ติดต่อได้หมดเลย
เพจนี่มีหลายเพจเลยนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูได้เลย
นะครับเพจ ใช่ครับของเพชรยนต์
มีเพจ อะไร
เพชรยนต์รถมือสอง
เพจยนต์คัดเกตอะไรเงี้ย มีถ้าพิมพ์ขึ้นไปนี่คือขึ้นเลย
ครับผม ถ้าเห็นของเพชรยนต์นะครับ ก็คือมีการอัปเดตตลอดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมโอ๊ตเพชรยนต์แล้วก็
น้องฟางค่ะ
ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดวันนี้ขออนุญาตลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ